วันนี้ถือว่าทุกคนก็ พยายามนะครับแล้ว ก็ต้องชมเพื่อนตำรวจนะที่เขาเตรียมทีมมาดีแล้วก็เขาแก้เกมมาดีมากถึงว่าเขาจะเล่น 10 คน แต่ว่าเขาก็ยังสามารถ โต้กลับเราได้ดี แล้วก็ ผมเชื่อว่าน้องๆทุกคนไม่อยากให้แพ้ไม่อยากให้เกิดขึ้นในวันนี้ก็ ผมรับผิดชอบแล้วก็น้องๆทุกคนก็คงจะรับผิดชอบผมตัวแทนน้องๆทุกคนก็ผมรับผิดชอบเพียงผู้เดียวนะครับก็ ตกรอบครั้งนี้ก็คงเป็นประสบการณ์อีกอย่างหนึ่งสำหรับเราเรามีอะไรแก้ตัวเรายอมรับผิดทุกอย่าง ก็ ไม่รู้จะพูดอะไรนะครับ ก็ขอบคุณกองเชียร์ที่มาทั้งที่อยู่ที่บ้านและที่อยู่ที่นี่นะครับ ก็ ผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรนะครับ ก็ขอบคุณแล้วก็ขอบคุณที่มาเชียร์แล้วก็ที่หนุนหลังไม่ว่าเราจะยังไงก็ช่างครับพวกผมก็จะทำหน้าที่ของผมต่อไป
ครับไปมอง 3 คะแนนในเกมเปิดบ้านรับอาร์มี่ดีกว่านะครับ
ก็เราต้องลืมให้เร็วที่สุดครับสองแมตช์ที่ผ่านมานี้ก็ต้องลืมให้เร็วที่สุดแล้วก็เป้าหมายของเราก็คือวันอาทิตย์วันสุดสัปดาห์นี้นะครับ ก็ อยากให้ทุกคนลืมอยากให้แฟนบอลทุกคนหนุนหลังพวกเราไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็อยากเห็น กองเชียร์ครับยังไงก็ขอบคุณนะครับ